คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาให้ดูเหรียญบางส่วนที่มีการพบเจอจริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญที่ผมมารับซื้อส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดนะครับ เป็นเหรียญที่มีการผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ แต่ว่าบางคนไม่รู้ว่าขายได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญบางเหรียญนะครับที่สามารถขายได้นะครับ ให้ดูเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญนะครับ ใช้ไปก็แค่หนึ่งบาท แต่ถ้าใครเจอแบบนี้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ อ่า ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทนะครับ อ่า ดูแค่ปีพศนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เหรียญหนึ่งบาท รับซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ เหรียญห้าบาทที่รับซื้อแล้วก็พบเจอกันบ่อยนะครับ ก็คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเน้นพูดถึงเหรียญที่พบเจอกันค่อนข้างจะง่ายหน่อยละกันนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ รับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดูแค่ปีพศนะครับ ดูให้เป็นปีสี่หกนะครับ มีเหรียญห้าบาทปีสี่หกขายได้ขั้นต่ำเหรียญละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ <coughs> พบเจอกันค่อนข้างจะบ่อยนะครับ เหรียญสิบบาทก็รับซื้อนะครับ เหรียญสิบบาทวาระต่างๆ เหรียญสิบบาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อเหรียญละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอ่อ เหรียญวาระหลักๆตอนนี้ที่รับซื้อมีอยู่สามวาระนะครับ ก็คือสิบบาทครุฑ นะครับนะเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้ รับซื้อ เอ่อ เหรียญละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับนะราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แล้วก็อีกวาระหนึ่งนะครับก็คือ เอเปก นะครับ อ่า สองวาระนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ รับซื้อไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ อ่า อันนี้สองวาระนะครับ ครุฑกับ เอเปก ส่วนอีกวาระหนึ่งนะครับ วาระออมสิน รับซื้อเหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ อ่า หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยที่เน้นรับซื้อก็คือสามวาระนี้นะครับ วาระอื่นๆ วาระย่อยๆนะครับ ยังไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับ เพราะว่า อ่า มีการผลิตออกมาเยอะ แล้วก็พบเจอกันบ่อยนะครับ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ บางวาระเหรียญละ สิบเอ็ด สิบสอง บาทแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้เน้นรับซื้อ ผมจะเน้นรับซื้อสามแบบนี้นะครับ อ่า ใครมีก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญสิบบาทอีกสักสองเหรียญนะครับ เหรียญสิบบาทที่พบเจอกันบ่อยก็คือปีสี่หนึ่งนะครับ ใครมีเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ อ่า ซื้อไม่เกิน แปดสิบ บาทนะครับ มีหนึ่งเหรียญขายได้ แปดสิบ นะครับ กำไร เจ็ดสิบ บาท ถ้ามีเจ็ด ถ้ามีสิบเหรียญนะครับ มีปีสี่หนึ่ง สิบเหรียญ ก็กำไร เจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ เหรียญพบเจอกันบ่อยนะครับ ปีสี่หนึ่ง รับซื้อเหรียญละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หายากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ หายากกว่าปีสี่หนึ่งนะครับ ราคาก็เลยแพงกว่าปีสามหนึ่ง รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ กรณีที่เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหรียญบางส่วนนะครับที่ทางเพจ Saranrom Coin Fc รับซื้อนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แทบทั้งหมดเลยในคลิปเนี่ย เป็นเหรียญที่หาได้จริงๆนะครับ ในชีวิตประจำวัน มีการพบเจอ มีการผลิตออกมาใช้จริงๆนะครับ ใครมีเหรียญที่ผ่านมือมานะครับ ก็ลองสังเกตเหรียญสักนิดนึงละกัน ดูก่อนใช้นะครับ เจอแบบนี้ขายได้จริงๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่า จะติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะครับ เพจ Facebook นะครับ มีปุ่มส่งข้อความ สามารถส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกจะติดต่อทางไลน์ก็แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ